จอมมารใกล้ตายเลเวล 999,999 ตอนที่ 389.1
เอาแล้วชนเผ่าอื่นยังคงเปิดฉากโจมตีมาอีกละรอกพวกชนเผ่าอื่นบางคนเริ่มจะบุกมายังกำแพงเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วและในตอนนั้นเองหยางเหยียนก็ได้สั่งการออกมาอย่างเด็ดขาด ทุกคนฟังคำสั่ง ถอยซะ หา ถอยงั้นเหรอ เอา แล้วพวกเราจะรออะไรอยู่อีกล่ะรีบถอยรีบถอยรีบวิ่งเร็วเข้า
อีกด้านหนึ่งทางด้านของลู่โจว
ท่านอาจารย์ถ้าหากว่าพวกเราจากไปแบบนี้แล้วคนอื่นๆล่ะพวกเขาจะเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่จำเป็นจะต้องเป็นห่วงเรื่องนั้นไปหรอกนะในคืนแรกที่นิกายโยหมิงเข้าโจมตีเมือง พลเมืองส่วนใหญ่ก็ได้อพยพออกไปกันหมดแล้ว นี่ไม่ใช่ยุคสมัยโบราณเพราะแบบนั้นการอพยพจึงเสร็จสิ้นอย่างรวดเร็ว
อ๋อไม่น่าแปลกใจเลยจริงๆที่พวกเราไม่พบเห็นใครเลยตั้งแต่ที่เข้ามาในเมืองนี้
แม้ว่าชาวเมืองส่วนใหญ่จะอพยพออกไปแล้วก็เถอะแต่ถึงแบบนั้นก็ยังมีผู้ฝึกยุทธจำนวนมากและชาวเมืองทั่วไปอยู่ภายในเมืองอยู่ดี ผู้คนที่เหลืออยู่อาศัยโอกาสในการโกลาหลครั้งนี้ฉกฉวยสิ่งมีค่า เฉินเหลียงซูก็เป็นหนึ่งในคนเหล่านั้น ไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัยก็ยังมีคนที่เห็นแก่ตัวพวกนี้ที่ไม่คำนึงถึงผู้อื่น นั่น ทางนั้นมองไปทางทิศตะวันออกดูสิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ้าหน้าเหลี่ยมทำไมเจ้าถึงได้มีร่างกายที่แข็งแกร่งยิ่งนักไม่สะเทือนเลยงั้นหรอ เรื่องนั้นมันแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าข้าคือตัวบั๊กนี่นะ หลบไปหลบไปถึงเวลาที่ข้าต้องพากแล้วทางด้านทิศตะวันออกมีพลังร่างลูกกุตรกาย3ร่างสูง 70-80 ฟุตในตอนนี้พวกเขากำลังบินอยู่ใกล้เคียงกันแถมด้านหลังของพวกเขายังมีร่างโลกุตรกายจำนวนหนึ่งตามมาติดๆพวกเขาก็คือสุดยอดผู้พิทักษ์ทั้ง3คนที่เหลือกับเรือเหาะลอยฟ้าของนิกายโยหมิงโอ้ไม่นะพวกนิกายโยหมิงกำลังถอยกลับไปแล้ว
ตามที่คาดไว้ไอ้เจ้าลูกศิษย์ทรยศนั่นมันล่อให้พวกศัตรูเข้ามาด้านในของเมือง
ในขณะเดียวกันนั่นเองเหล่าผู้ฝึกยุทธจากนิกายโยหมิงกว่า 1,000 คนพวกเขาทั้งหมดก็เลือกที่จะล่าถอยด้วย ดูเหมือนว่าพวกเขาจะวางแผนทุกอย่างเอาไว้ล่วงหน้าหมดแล้ว เมื่อมองกลับมาบนท้องฟ้าภายในเมือง ก็ได้เห็นชาวรั่วลีและรั่วหลานมากมายได้เข้าสู่ในเมืองเรียบร้อยแล้ว พวกชนเผ่าอื่นๆได้บินเข้ามาในเมืองอย่างช้าๆ มันเป็นกำลังคนที่มีประมาณกว่า 2,000 คน ที่ทุกคนบินอย่างช้าๆ เป็นเพราะว่าทุกคนกำลังระวังกับดักที่มีอยู่ภายในเมือง เหล่าผู้ฝึกฝนเวทมนต์คาถามากมายบินไปด้านหน้า พวกเขาได้ปล่อยรัศมีพลังวงแหวนสีม่วงออกไปรอบๆ เพื่อสำรวจดูว่าภายในเมืองมีกับดักเขตแดนพลังอยู่หรือไม่
พวกเรารีบไปกันเถอะ
เจ้าค่ะท่านอาจารย์
สถานการณ์ทุกอย่างในตอนนี้ได้เปลี่ยนไปแล้ว หลังจากนี้จะเป็นการต่อสู้ระหว่างฝ่ายขององค์ชายหลิวปิงและพวกชนเผ่าอื่นๆ เข้าไปข้างในอาคารนั่น
เจ้าค่ะท่านอาจารย์ อ๋อพวกเขาเข้าไปแล้วก็ปิดประตูแล้ว ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็ปีนต้นไม้เหมือนเดิมก็แล้วกัน
พวกนิกายโยหมิงไม่ได้ล่าถอยกลับไปยังทางตอนใต้หรอกอย่างนั้นเหรอ และทำไมถึงได้มีการต่อสู้เกิดขึ้นอีกได้กันล่ะ นั่นมันกองทัพใหญ่ของดินแดนต้าหยาน
นั่นมันพี่สาวจิงอี้นี่นะ
หลี่จิงอี้งั้นเหรอ หรือว่าเจ้าเหวยซูซานสามารถเอาชนะศึกในมณฑลอี้ได้ แล้วทำไมคนของเขาถึงมาปรากฏตัวที่มณฑลเหลียงแห่งนี้กันล่ะ หลี่จิงอี้เป็นสหายของเจ้าเจียงอาเฉียน ดังนั้นนางจึงเป็นศัตรูกับซืออุหยาด้วยอย่างนั้นสินะ ดูเหมือนว่าสถานการณ์ทุกอย่างจะได้พลิกผันกลับไปอีกครั้งหนึ่งแล้ว หลี่จิงอี้เพียงแค่คนเดียวคงจะไม่สามารถเอาชนะสุดยอดผู้พิทักษ์ทั้งสี่ได้ เมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์คงจะส่งยอดฝีมือผู้มีพลังร่างโลกุตรกายดอกบัวแปดกลีบมาแน่ๆ จบแล้วจบแล้ว ทุกอย่างจบแล้ว นิกายโยหมิงเสร็จแน่
เอาแล้วเอาแล้ว พวกชนเผ่าต่างแดน องค์ชายหลิวปิงและก็หลี่จิงอี้ พวกเขาทั้งหมดต่างก็กดดันนิกายโยหมิงทั่วทั้งสามด้าน ในตอนนี้พวกสุดยอดผู้พิทักษ์ทั้งสี่ยังคงลอยอยู่กลางอากาศ ดูเหมือนว่าแผนการของเขาจะล้มเหลว สำนักฝ่ายอาธรรมนิกายโยหมิงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก นี่พวกเขากำลังจะถูกอีกฝ่ายบุดขยี้ในการต่อสู้แล้วอย่างนั้นหรอ
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอก
ท่านผู้อาวุโส ท่านมีความคิดอะไรอย่างนั้นหรือ
ถ้าหากว่าหยูเจิ้งไห่อยู่ที่นี่ เขาจะต้องสามารถพลิกสถานการณ์ทุกอย่างกลับมาได้
เอ๋ อยู่เจิ้งไห่ หรือว่า บนเรือเหาะลอยฟ้าลำนั้น จะมีอยู่เจิ้งไห่อยู่หรือเปล่านะ
ช่างเถอะช่างเถอะคิดไปก็เปล่าประโยชน์ ในตอนนี้ข้าควรจะคิดให้ออกว่าควรจะทำยังไงถึงจะออกไปจากที่แห่งนี้ได้
เอาล่ะครับกองกำลังที่แข็งแกร่งที่สุดทั้งสี่ในตอนนี้พวกเขาได้มารวมตัวกันในมณฑลเหลียง ดูเหมือนว่ามันจะเป็นเรื่องบังเอิญเรื่องอะไรหลายๆอย่างได้เกิดขึ้นมาในเวลาเดียวกันเช่นนี้ โอ้ ทันใดนั้นภายในเมืองของมณฑลเหลียงก็ได้เข้าสู่สภาวะเงียบงันพลังร่างลูกุตรกายได้หายไป พลังลมปราณที่เคยพุ่งผ่านต่างๆก็ได้หายไปด้วยเช่นกัน ผู้ฝึกยุทธจากนิกายโยหมิงเกือบ 1,000 คนพวกเขาได้ลอยตัวอยู่กลางอากาศล้อมรอบเรือเหาะขนาดใหญ่ ทุกๆคนต่างก็รักษาตำแหน่งของตัวเองไว้เป็นอย่างดีถึงแม้ว่าพวกเขาจะถูกล้อมรอบจาก3ทิศทางแต่พวกเขาทุกคนก็เป็นระเบียบพวกเขาทุกคนคอยปกป้องเรือเหาะลอยฟ้านั่นเอาไว้ ทางทิศตะวันตกเต็มไปด้วยผู้แข็งแกร่งจากรวดหลีและรวดล้านมากกว่า 2,000 คนพวกเขาในตอนนี้เตรียมตัวพร้อมเผชิญหน้าเป็นอย่างมาก ส่วนในทางทิศเหนือมีองค์ชายสี่แห่งดินแดนต้าหยานอันยิ่งใหญ่อย่างองค์ชายหลิวปิงเท่านั้นยังไม่พอเขาได้พาแม่ทัพใหญ่ทั้ง6ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของเขามาด้วย นอกเหนือจากกองกำลังทางทหารของเขาแล้วพวกเขายังมีกลุ่มผู้ฝึกยุทธอีกไม่น้อยกว่า 2,000 คนติดทัพมาอีกด้วยเช่นกันองค์ชายหลิวปิงที่นั่งอยู่บนเรือเหาะลอยฟ้าลำสีแดงสายตาอันเฉียบคมของเขากำลังจับจ้องไปที่เรือเหาะลำใหญ่ของนิกายโยหมิง และทางด้านทิศตะวันออกก็มีหลิวจิงอี้อยู่ไม่ไกลจากหลิวจิงอี้ที่ด้านหลังของนางก็มีเรือเหาะลอยฟ้าขนาดเล็กอยู่ด้วยเรือเหาะลอยฟ้าลำเล็กนั่นได้หยุดตัวลงอย่างช้าๆเนื่องจากผู้ที่อยู่ในเรือเหาะลอยฟ้านั่นสามารถทำให้สุดยอดผู้พิทักษ์ทั้งสี่ของนิกายโยหมิงล่าถอยได้ คนที่อยู่ข้างในนั่นคงจะไม่ใช่เวยซูซาน คนที่อยู่ข้างในนั่นคงจะเป็นหนึ่งใน8หัวหน้าองครักษ์ของเราราชวงศ์ที่ถูกส่งมาจากพระราชวังเป็นแน่ อย่างไรก็ตามนั่นก็เป็นเพียงแค่การคาดเดาของไอ้หน้าเหลี่ยมแบบข้า ถ้าหากว่ายังไม่ได้เห็นใบหน้าของผู้ที่อยู่ข้างในนั้นก็ไม่มีอะไรที่จะสามารถทำให้มั่นใจได้หรอก กองกำลังที่แข็งแกร่งทั้งสามได้ล้อมรอบเรือเหาะลอยฟ้าของนิกายโยมิงเอาไว้หมดแล้วแล้วหลังจากนี้พวกนิกายโยมิงจะทำอย่างไรต่อไป